นี่ใช้Storm Smash Shad 7 นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะได้ไหม มีปลาช่อนขึ้นอยู่ตัวหนึ่งนะ อุ๊ยน้ำ เรียบร้อย ตีนแฉะไปแล้วหนึ่ง ช่อนหนีเลย ลองตี เห็นมันจิบอยู่นะเดี๋ยวไปดูกัน นู่นจิบไกลๆอยู่ตัวหนึ่งนะฮะ ตรงทุ่นเจตสกีนะฮะ จิบอีกตัวหนึ่ง ผมกลัวเป็นชะโดนะเพราะผมใช้ฟูโร เนี่ยจิบใกล้ๆตัวนึง เฮ้ยกัดไม่โดน กัดไม่โดนกัดไม่โดน โดนแล้ว โดนแล้วฮะ โดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วผมบอกแล้วโดน <laughs> กัดสองทีฮะ เดี๋ยวกัน ไม่ได้เอาไอ้นี่มาด้วย อ้อมไงดี โดนแล้วนะฮะ ขอโทษด้วยคันนะ โอเค มาแล้วหลุดไม่เป็นไรฮะ หลุดไม่เป็นไรนะฮะตัวแรก เย้ สวยด้วยฮะ โดดข้ามกัน ผมเอา gripper นะ gripper อยู่นู่นเลย ครับมันกัดตรงนั้นสองที <laughs> ครับผม
เนี่ยปลา
ใช่ครับอยู่ที่จังหวะด้วยผมว่า
มัน ปลากำลังห้าวขึ้นเยอะเลย
ฝนตกใหม่ๆด้วยนะ ชึบโอเค เรียบร้อยนะฮะ
ลงอย่างเดียว